เทคนิคทำให้ความฝันเป็นจริงเร็วขึ้น ใครมีความฝันอะไรอยู่บ้าง สมมตินะ ใครที่มีความฝันแบบอยากได้รถคันใหม่ อยากได้บ้านหลังใหม่ อยากได้โน่น อยากได้นี่ อยากได้นั่น แต่ จะได้มันมายังไงเนาะ เอาวิธีง่ายๆนี้ไปทำด่วนเลย วิธีนี้ก็คือ ปุ้ยยกตัวอย่างให้นะ เหมือนแบบ เฮ้ย เหมือนแบบสร้าง สร้างโปรแกรมดึงดูดให้คุณเลยนะเนี่ย อ่ะ ยกตัวอย่างนะ สมมติว่าคุณอยากได้รถคันใหม่ รถยนต์คันใหม่ ให้คุณเอาตัวเองไปสัมผัสกับมันเลย อืม จะเป็นในโชว์รูมรถ หรือว่าจะเป็น บูธที่เขาไปตั้งตามห้างก็ได้ คุณเอาตัวเองเข้าไปสัมผัสมัน รถที่คุณอยากได้ เข้าไปนั่ง เข้าไปสัมผัสพวงมาลัย นะ นึกภาพนะ เข้าไปสัมผัสพวงมาลัย เอามือจับเลย แล้วก็เอามือลูบเบาะ มองดูรายละเอียด ทุกอย่าง สูดกลิ่นรถคันใหม่ สร้างความรู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นของคุณแล้ว นี่แหละรถของฉัน คีย์แพงเลยนะ คือความรู้สึก รู้สึกว่ามันเป็นรถคุณเรียบร้อยแล้ว นี่มันเป็นวิธีที่เราเนี่ย หลอกจิตใต้สำนึก หลอก จิตใต้สำนึกของตัวเราเองนะ คือเขาแยกแยะไม่ได้ หลอกจักรวาลในตัวเอง คือเราเขาแยกแยะไม่ได้หรอกว่ามันเป็นจินตนาการหรือว่ามันเป็นความจริง เพียงแค่คุณรู้สึกว่ามันเป็นของคุณเนี่ย แค่นั้นเอง เขาจะไปดึงดูดมาให้คุณ เขาจะหาวิธีทำให้มันเกิดขึ้นจริง ความรู้สึกมาก่อนความจริงมาทีหลัง คีย์แพงของกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล อ่ะ คุณไปสัมผัสมันแล้ว คุณรู้สึกว่ามันเป็นของคุณแล้ว จำไว้นะ คีย์แพงคือความรู้สึก ทำให้ตัวเองรู้สึกให้ได้ว่ามันเป็นของเราเรียบร้อยแล้ว แล้วรอดูปาฏิหาริย์ อาจจะเป็นไอเดีย อาจจะเป็นหนทางที่ทำให้เราเนี่ย ลงมือทำแล้วก็ได้มันมา หรือไม่ก็ คือเส้นทางของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันเป็นของคุณแล้ว คุณได้รับมันเรียบร้อยแล้ว คุณรู้สึกว่ามันเป็นของคุณแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณได้มันแน่นอน รอดูปาฏิหาริย์ อาจจะทำบ่อยๆก็ได้ อาจจะทำบ่อยๆให้มันเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นของคุณเรียบร้อยแล้ว แล้วแต่แต่ละคนเลยตามถนัด ลองทำดู ใครที่กำลังฝันหวานถึงของที่ตัวเองอยากได้อยู่ ใช้วิธีนี้ แล้วรอดูปาฏิหาริย์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ